โอ้โห คุณแม่สาวน้อย คุณนั่งกับใครครับเนี่ย ผมนั่งด้วยได้ไหมครับ ที่รัก
คุณเห็นผมนั่งกับใครครับ ตรงนี้ เอามือมึงออก ห่านี่ เล่นนำก็เป็นจังซี่ โอ้ นั่งลง
จับแน่ ไอ้ใบนะเถาะ
โอ้ย นี่ นี่ นี่
โอ้ย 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 โอ้ย
มึงเป็นอะไร
โอ้ย เจ็บคอ เจ็บคอ เจ็บคอ
โอ้ย แล้วแต่มึงสิเล่นไป
เฮ้ย มีแฮงใจวะ
บรรยากาศดีเนาะ ดูพี่
ดีแล้ว ได้นั่งใกล้ที่รักเนาะ
ไผ เอ้า ไผที่รักมึง
ผม ผม
ผมกูเป็นหยัง
เนี่ย ปัดดีๆ แน่ โอ้ย เนี่ย
ทีแรกผมกูก็ดีแล้วล่ะ กูว่า แล้วมึงมาปัดเนี่ย กระเซอะกระเซิงหมด
โอ้ สวย สวยจังเลยวะ
โอ้ หยาบ
เอา ห้วย
อิหยัง
ยุบว่าเหรอ
อิหยัง
เป็นเกี้ยนตัวนี่
บักห่านุก มึงว่ากูเด้อ รู้ว่ากูเป็นเกิดอะไรวะ
รักๆ จริงอยากเล่น
หัวเด้อ
ร่มเย็นดีเนาะ
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย มึงเอามือมึงลงเดี๋ยวนี้ กูหูมึงสิเล่นหยัง มึงเอาลงเดี๋ยวนี้ มือฝืด
ๆ ต้องเอามือคุณ เอามือผมลงครับ ผมเอามือลงไปเลย มือผมล็อก
ไปบ่ได้พกเจลมานำนี่
โอ้ย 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 แค่จับมือเท่านี้ก็มีแฮงใจ
ตาย จะเข้าก็ชักตาย แงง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 
น่ารักแต่ว่า
บักนุก
เออ เดี๋ยวถามก่อนว่า จำบ่ได้เลยว่ะ ที่เคยไปเบิ่งมาเนี่ย มันมีมุมไหนอีกแน่วะ ที่เขาเล่นไหม
เออ มีมุมหนึ่ง บ่ งาม ข้างบน ไปไปไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
มันงามคือเธอบ่
โอ้ย กูรอ ปะ
เขินอีกแล้ว
มา
กูนี่แหละเขิน
มาเนี่ย
มาเนี่ย
โอ้ย